เออ แต่หาจะไปที่ฐานแล้ว เอาละคือมันมีอัปเดตมาบ้านใหม่พอดีแล้วเป็นบ้านที่แบบ นี่จะคือรอคอยมานานโอเค ตรงนี้เป็นประตูรั้วนะเดี๋ยวเราเปิดเดี๋ยวเราให้ดูข้างในเอ๊ะเปิดดีกว่าอ่ะ ให้เข้าไปได้แต่ยังเดี๋ยวให้ดูในนี้กันอันนี้ผมไม่แน่ใจแล้วทำอะไรได้อันนี้น่าจะเป็นกิ่งอันนี้อะไร อันนี้อันนี้ไม่รู้นะ เป็นประตูล็อกอ่ะเปิดไม่ได้ว่างั้น ไม่รู้แฮะ อันนี้ผมไม่รู้นะปุ่มนี้ใครรู้ก็บอกกันหน่อย แล้วก็นี่ตรงนี้ข้างหลังอันนี้เป็นทางเดินเข้ามาได้ อันนี้มีป้องกัน ขึ้นมาข้างบนเนี่ยตรงนี้ก็จะมีปืนแล้วก็ยิงได้ด้วย อ่ะเดี๋ยวเราดูข้างล่างกันดีกว่า อ่ะอันนี้ผมยังไม่ได้ไปเดี๋ยวไปทีเดียว อันนี้นี่อันนี้เป็นเป็นแบบของ ที่บาดเจ็บครับ ตรงนี้เป็นที่จอดรถซ่อมรถ อันนี้เป็นตึกตัวสองเฮ้ยมีตรงนี้ด้วย คือมันเท่มากเลยอะ แล้วมันมีอัปเดตอยู่นะแต่ผมจำไม่ได้ว่ามันมีอะไรบ้างจำได้แค่นี้แหละ คือเห็นมาขึ้นมาปุ๊บแล้วผมก็เข้ามาเลยแล้วก็เจอ อ่ะ เก็บปืนอีกแล้ว ไม่รู้มันมีความลับอะไรเปล่า <laughs> นึกถึง Skibidi Dop Toilet อ่าไม่มีอะไรนะเอ้ยนั่นจานข้าวนั้น โอเคเดี๋ยวนี้ลงไป อ่าขึ้นดูข้างบนก่อน มีห้องประชุมด้วยเฮ้ย ทำไมมันเป็นขาวๆไม่มีอะไรหรอก โอ้ ยิงพิซซ่าดิมันจะออกตรงไหน โอ้ออกนู่นเลย มีกันนะ มันยิงจากที่เดียวกันอ้อไปข้างๆกัน อันนี้ไม่มีอะไรแล้ว คงไม่มีอะไรใช่ไหม เปิดปิดไฟได้เดี๋ยวเปิดไฟเล็กน้อย อ่านี่ไม่มีอะไรอ่ะหลังตู้เลย โอเคลงไปดูข้างล่างกันดีกว่า อ๋ออันนี้เป็นเป้าที่ยิงปืน อันนี้เป็นอ๋อมันเป็นที่จับมาไว้จับนะฮะอันนี้เป็นห้องสอบสวน โอ้โหโคตรใหญ่อ่ะอันนี้เอ้ยอันนี้ห้องอะไร เครื่องบินเจ็ต จริงอ่ะ โอ้ my god เครื่องบินเจ็ต ไม่เชื่อ ไม่จริง จริงเหรอเนี่ยไม่เชื่อสายตาตัวเอง มันขับได้ด้วยอ่ะ โอ้นี่เป็นอัปเดตที่ อยากร้องไห้น้ำตาจะไหล ไม่ได้ปรับไปด้วย โอ้ มันฮอนะ แต่ว่าโคตรเท่อะ ไหนลองปรับดิ เฮ้ย โอเค โอเค ช่างมัน ช่างมัน ตก ตกไปเลย โอเค เดี๋ยวปิดกัน เฮ้ย มีเจ็ตด้วยอ่ะ โอ้โห ไม่เชื่อ ไม่อยากจะเชื่อ แต่มันก็ต้องเชื่อนะ อันนี้ทางที่ลงมานี่นะ โอเค อันนี้ระวัง อ๋อ อันนี้ไว้สำหรับไฟไหม้ มีทุกบ้านนะ อุ๊ย น่ากลัว เอาไฟฉายมาก่อน แล้วก็ปืนด้วยอ่ะ ปืน เอาใช้ไฟไว้ที่ปืนเนี่ย อ๋อ นี่เป็นที่เก็บระเบิด มีอะไรในนี้เปล่า เอ๊ะ หรือว่า เดี๋ยวนะ ปุ่มนั้นหรือเปล่า แค่มาพิมพ์เลยในแชทมาเนี่ย โอเค เออ เนี่ย มันเป็นอะไรอ่ะ มันมีอะไรข้างในเปล่า อุ้ย เป็นร่อง เอ้ย อ๋อ ตรงนี้ ตรงนี้มันเป็นทางลับ อ๋อ นี่เขาจงใจ แต่ในเนี้ย มีอะไร ไม่กล้า อย่านะ ไม่กลัว เฮ้ย เป็นช่องเซฟ โอเค พี่ตู้เซฟอยู่ข้างใน ฉะนั้นเราก็ต้องหาวิธีเข้าไป แล้วคือมันทำแฮกไม่ได้ ทำบั๊กไม่ได้ จะทำแฮกสิโอ้ ล่าสุดจะแฮกแล้ว มันก็ต้องมีอะไรสักอย่าง มันนี่ไม่แน่ใจนะ ผมว่าผมคงต้องไปดูใน YouTube แล้วพวกนี้เอาว่ามันทางไง แต่เดี๋ยวผมจะลองหาดูให้ทุกคนรู้ก่อนแล้วกัน หรือว่ามันต้องใช้คีย์การ์ดอะไรหรือเปล่า มันคงไม่ใช่หรอกมั้ง เกี่ยวกับหลังตู้ไหมผมว่าหลังตู้เนี่ยมันต้องมีอะไรที่อย่าง อาจจะช่างมันแล้วกันนะมันน่าเป็นความลับเดี๋ยวเราบอกไปดูอ๋อนี่มีหอ มีหอด้วยว้าว คืออันนี้ผมมาดูแล้วรอบหนึ่งไงแล้วผมก็มาถ่าย อันนี้เป็นอ๋อยิงปืนเหมือนเดิมโอ้ คือรวมๆเนี่ยผมให้เก้าเต็มสิบเลยผมแค่ไม่รู้ว่านั้นอะไร แล้วมันโคตรเท่ผมชอบมากมันมีเจ็ตด้วย ก็อ่าเดี๋ยวไปจบไปเท่านี้ก่อนแต่ถ้าจำไม่ผิดมันมีอะไรอีกนะ แต่เดี๋ยวค่อยมาทำคลิปหน้าแล้วกัน ถ่ายคลิปเช้า ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิป อี พี หน้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาดูแล้วกันนะครับเนี่ยเนี่ยมีเยอะแยะเลย เราดูนี้ไปแล้วดูนี้ไปแล้ว <laughs> ทำไมต้องนี้ก่อนเราก็ไม่เข้าใจนะ จริงก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับคลิปต่อไปจะเป็นอะไรติดตามแล้วกัน บ๊ายบาย อู้ไฟไหม้ด้วย บ๊ายบาย เอ้เดี๋ยวไปหนึ่ง ขอดูก่อนว่าไฟไหม้เป็นไงอ๋อ โอเค อ๋อไม่มีอะไรแล้วนะ ก็ใครที่อยากคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปต่อไปจะเป็นอะไร คลิปต่อไปจะเป็นอะไรต่างๆนะบ๊ายบาย พูดอะไรที่สามแหละ